นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็นายปราโบโว สุบิยันโตค่ะซึ่งเป็นประธานาธิบดีสาธารณรัฐอินโดนีเซียนั่นเองนะคะก็ได้เป็นสักขีพยานในพิธีแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจค่ะระหว่างหน่วยงานของไทยและอินโดนีเซียจำนวน1ฉบับด้วยกันนะคะก็คือบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงสาธารณสุขนะคะกับกระทรวงสาธารณสุขแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะว่าด้วยความร่วมมือในด้านของสาธารณสุขนะคะโดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ลงนามในฝ่ายไทยค่ะแล้วก็มิสเตอร์ซูกิโอโนะค่ะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะคะเป็นผู้ลงนามในฝ่ายของอินโดนีเซียนั่นเองซึ่งก็จะช่วยเสริมสร้างในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับอินโดนีเซียค่ะแล้วก็พัฒนาความร่วมมือในด้านสาธารณสุขในสาขาต่างๆด้วยกันนะคะอย่างเช่นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบสุขภาพค่ะแล้วก็ระบบบริการสุขภาพปฐมภูมินะคะการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคติดต่อความมั่นคงด้านยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะการเงินการคลังด้านสุขภาพแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะจากนั้นนายกรัฐมนตรีไทยและประธานาธิบดีอินโดนีเซียก็ได้มีการแถลงข่าวร่วมกันนะคะโดยนายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสรุปสาระสำคัญของการแถลงดังนี้นะคะโดยนายกก็ได้กล่าวถึงประเด็นสำคัญนะจากการหารือในด้านของความร่วมมือทางการเมืองค่ะแล้วก็ความมั่นคงเห็นพ้องที่จะส่งเสริมการแลกเปลี่ยนการเยือนแล้วก็การหารือระดับสูงอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์จากกลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่อย่างเต็มที่เลยนะคะโดยมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองฝ่ายเนี่ยร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ค่ะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมโดยเร็วภายในปีนี้นอกจากนี้ค่ะกองทัพของทั้งสองประเทศก็จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างความร่วมมือในทุกมิติด้วยกันนะพร้อมที่จะศึกษาแนวทางความร่วมมือในด้านของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศรวมทั้งตำรวจไทยและอินโดนีเซียเนี่ยจะเสริมสร้างความร่วมมือในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการหลอกลวงทางออนไลน์การค้ามนุษย์แล้วก็การค้ายาเสพติดนะด้านของความร่วมมือทางเศรษฐกิจเห็นพ้องที่จะส่งเสริมการค้าการลงทุนและก็การท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศให้มากยิ่งขึ้นค่ะโดยในปี 2567 ค่ะการค้าระหว่างไทยและอินโดนีเซียเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ด้วยขนาดของตลาดแล้วก็ความเชื่อมโยงที่มีอยู่นายกก็เชื่อว่า จะมีศักยภาพนะคะในการเติบโตอีกมากเลยและซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศเท่านั้นนะคะแต่ว่ารวมไปถึงภูมิภาคอาเซียนโดยรวมด้วยดังนั้นไทยเนี่ยพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพการประชุมคณะกรรมาธิการนะคะการค้าร่วมครั้งที่ 1 ภายในปีนี้เพื่อที่จะหารือแนวทางในการส่งเสริมความร่วมมือดังกล่าวนะคะผู้นำทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องค่ะที่จะส่งเสริมการลงทุนระหว่างกันแล้วก็มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อที่จะแสวงหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็ส่งเสริมให้ภาคเอกชนทั้งสองประเทศศึกษาความได้เปรียบและก็ศักยภาพการลงทุนนะคะพร้อมกันนี้นายกก็ได้มีการกล่าวขอบคุณทางประธานาธิบดีอินโดนีเซียค่ะที่ได้ให้การสนับสนุนบริษัทไทยที่ดำเนินธุรกิจในอินโดนีเซียมาตลอดนะแล้วก็ขอให้ดูแลบริษัทเหล่านี้ให้ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมแล้วก็สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้อย่างราบรื่นนะคะส่วนในด้านของความมั่นคงทางอาหารค่ะคุณผู้ชมก็เห็นพ้องที่จะฟื้นฟูนะคะแล้วก็ส่งเสริมความร่วมมือโดยเฉพาะเรื่องของการค้าสินค้าการเกษตรค่ะรวมไปถึงอุตสาหกรรมฮาลาลแล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้ในเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนในด้านของการประมงอย่างยั่งยืนนะคะรวมไปถึงความร่วมมือในด้านของความมั่นคงทางพลังงานด้วยนะคะโดยเฉพาะพลังงานหมุนเวียนแล้วก็พลังงานสีเขียวค่ะ ส่วนในด้านของการท่องเที่ยวทั้งสองฝ่ายก็ยินดีนะคะต่อการเปิดเส้นทางการบินใหม่ค่ะระหว่างกรุงเทพประเทศไทยกับเมืองสุราบายาแล้วก็เมืองเมดานของอินโดนีเซียนั่นเองนะคะแล้วก็การเปิดเส้นทางการบินระหว่างภูเก็ตเมดานในอนาคตด้วยนะซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกรุงเทพและภูเก็ตกับชวาตะวันออกและสุมาตราเหนือนะคะแล้วก็การเชื่อมโยงในภูมิภาคนะคะพร้อมทั้งหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวทั้งสองประเทศเนี่ยจะมีการหารือเพื่อที่จะทำการตลาดนะคะร่วมกับเส้นทางทางการบินรวมทั้งเห็นพ้องว่ายังมีจุดหมายปลายทางอื่นๆที่มีศักยภาพของทั้งสองประเทศที่จะสามารถเชื่อมโยงกันได้แล้วก็จะร่วมกันพิจารณาต่อไปนะในด้านของสาธารณสุขและการศึกษาในฐานะที่ไทยและอินโดนีเซียเนี่ยเป็นสมาชิกนะคะกลุ่มนโยบายต่างประเทศและสุขภาพโลกที่ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดภายใต้กรอบองค์การสหประชาชาตินะไทยเนี่ยก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนนะคะประสบการณ์ที่สั่งสมมาตั้งแต่ปี 2544 ในเรื่องของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าแก่อินโดนีเซียนั่นเองด้านความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งสองก็ย้ำถึงพันธกิจร่วมกันค่ะในการที่จะสร้างความเป็นเอกภาพและก็ความเป็นแกนกลางของอาเซียนนะคะท่ามกลางสถานการณ์โลกที่มีความผันผวนทั้งในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจและก็ร่วมผลักดันร่วมกันทางเศรษฐกิจและสังคมของอาเซียนอย่างทั่วถึงแล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะรวมไปถึงเสริมสร้างเสถียรภาพในระดับภูมิภาคค่ะโดยผู้นำทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีผลประโยชน์ร่วมกันค่ะในการที่จะเห็นเมียนมาน่ะเป็นประเทศที่สงบสุขมีเสถียรภาพและเป็นปึกแผ่นนะไทยอินโดนีเซียก็ในฐานะ มิตรที่ดีของเมียนมาก็จะร่วมมือกับทางมาเลเซียในฐานะของประธานอาเซียนนะคะเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนให้เกิดสันติภาพในเมียนมานะคะโดยอาเซียนเป็นผู้มีบทบาทนำในช่วงท้ายเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวขอบคุณทางประธานาธิบดีอินโดนีเซียนะคะสำหรับมิตรภาพอันอบอุ่นและก็หวังว่าจะได้มีโอกาสไปเยือนอินโดนีเซียในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ